ไม่ใช่เด็กงอแง คล็อปป์แจงปมลิเวอร์พูลเลิกล่าเบลลิงแฮมอาจไร้2ตัวเก่งบู๊ลีดส์ ช่างเปรียบเปยกุนซือลิเวอร์พูลแจ้งเหตุล้มแผนคว้าจูดเบลลิงแฮมเผยข่าวร้ายอาจไร้2ตัวเก่งเกมพรีเมียร์ลีกปะทะลีดส์ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทีมอันดับ 8 ในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 16 ในคืนวันจันทร์ที่ 17 เมษายนนี้เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เจอร์เก้น คล็อปป์ตอบคำถามถึงเรื่องที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจล้มแผนคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้งที่เป็นเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งมาตลอด 18 เดือนที่ผ่านมาว่าผมไม่มีอะไรจะพูดถึงเรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวกับจูดเบลลิงแฮมแต่ผมไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมเราพูดถึงสิ่งที่เราไม่สามารถมีได้ในทางทฤษฎี เราไม่สามารถคว้าผู้เล่น 6 คนด้วยค่าตัวคนละ 100 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ได้นั่นคือความจริงคุณต้องตระหนักว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วทำงานกับมันนั่นคืองานของคุณและเราก็ไม่ใช่เด็กๆเมื่อคุณถามเด็กอายุ 5 ขวบว่าอยากได้อะไรในวันคริสต์มาสถ้าพวกเขาตอบว่าเฟอร์รารี่คุณจะบอกว่ามันแพงเกินไปและพวกเขาก็ยังขับรถไม่เป็นถ้าเด็กคนนี้ไม่มีความสุขเพราะเขาไม่ได้รถเฟอร์รารี่มันคงเป็นชีวิตที่น่าเศร้าจริงๆคุณต้องดูว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างและทำงานกับสิ่งนั้นเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการแต่ก็มีบางครั้งที่เราต้องยอมรับและถอยออกมา ขณะเดียวกันเจอร์เก้น คล็อปป์ยังเผยว่าหลุยส์ ดีอาร์และติอาโก อาคันตาลาที่พักไปนานหลังมีอาการบาดเจ็บน่าจะฟิตสมบูรณ์ 100% แล้วหลังกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้และน่าจะพร้อมออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมไปเยือนลีดส์อย่างไรก็ตามคล็อปป์เผยว่ายังต้องรอเช็คความฟิตของอลิสัน เบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งและอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังตัวเก่งโดยเผยว่า เรามีปัญหาบางอย่างในสัปดาห์นี้อิบูและอาลีไม่ซ้อมมา 2 วันเนื่องจากอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆถ้าพวกเขาพร้อมทั้งหมดเราก็จะมีผู้เล่น 5-6 คนที่ไม่ได้อยู่ในทีมไม่มีการตัดสินใจง่ายๆว่าใครจะต้องพักอยู่ที่บ้านและนั่นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา